โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมา unbox กันนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นได้ว่าของมันโคตรจะเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะพยายามแกะทีละอย่างแล้วกันเนาะโอเคทุกคนวันนี้ก็จะอาจจะคลิปจะยาวหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่านั่นแหละอ่านะคะก็โอเคเดี๋ยวเราจะมา unbox กันที่อ่าเป็นของกิจกรรมกันก่อนนะคะโอเคค่ะทุกคนก็นะคะสำหรับพัสดุกิจกรรมนะคะจากช่องคุณเนกาซาวะนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะก็อันนี้เรา
เอ่อ <coughs> เอ่อ ดูเหมือนเราจะอ่านชื่อช่องผิดนะคะทุกคนตามจริงมันต้องอ่านว่านาเซกาวะนะคะ แต่เราไปอ่านเนเนกาซาวะอ่าโกเมนนาไซค่ะ ขอโทษนะคะทุกคน หลังจากนี้ก็จะพูดผิดนะคะ ขอโทษจริงๆ
ได้มานะคะเราไปเล่นกิจกรรมครบ หนึ่งพัน subscribe ของคุณเนกาซาวะนะคะก็แล้วก็ได้มานะคะทุกคนก็ดีใจมากนะคะเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยมีดวงด้านการเล่นกิจกรรมอะไรแบบนี้เนาะเออก็นะคะได้มานะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นมังงะนะคะก็จะเป็นมังงะเรื่องคนจะรวยต่างโลกก็สวยอะไรนะเอาใหม่คุณจะรวยต่างโลกก็อะไรนะก็พาสวยไม่ได้โอเค so นี่ก็คือชื่อเรื่องนะคะทุกคนมันมันยาวเนาะมันเป็นมังงะที่เราเอ่ออยากได้นะคะมากนะคะอยากเป็นมังงะที่เราแบบอยากได้นะคะเพราะว่าเอ่อเราไปดูเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปดูรีวิวจากช่องคุณในกาซาวะนี่แหละนะคะแล้วก็เหมือนโดนป้ายยาอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเราอ่ะไม่ใช่อ่าไม่ใช่สายที่จะอ่านแนวต่างโลกสักเท่าไหร่แต่ว่าเราคิดว่าเราก็ควรจะเปิดใจอ่านเนาะแล้วก็รู้สึกว่าพล็อตเรื่องเนี้ยมันดูน่าน่าสนุกดีนะคะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองไปอ่านนะคะก็เป็นของอ่าดังโงมังงะนะคะทุกคนก็ช่วยอุดหนุนสำนักพิมพ์นี้กันเยอะๆนะคะเพราะว่ารูปเล่มเขาแบบคือดีจริงนะคะโอเคแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นโปสการ์ดเหรอขอบคุณมากนะคะคุณในกาซาวะนะคะอย่าลืมไป subscribe นะคะเราจะขึ้นมาให้นะคะโอเคก็ไปพัสดุต่อไปกันเลยค่ะทุกคนพัสดุต่อไปนะคะเราจะมาแกะพัสดุที่เราสั่งมาจากทาง Shopee เนาะโอเคเดี๋ยวไปเลือกกันเลย โอเคค่ะทุกคนนี่ก็ค่ะก็จะเป็น มังงะเรื่องห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มนะคะก็จะเป็นเล่มที่สามนะคะก็เรื่องนี้เราตามนะคะทุกคนคือแบบดราม่าได้ใจเรามากนะคะเรียกว่าอ่ายิ่งกว่าดราม่าปวดตับแล้วกันเนาะเออนั่นแหละนะคะใครมี skill ทางด้านนะทนความปวดตับได้ก็แนะนำนะคะทุกคนเรื่องนี้ ก็ไปไปเรื่องต่อไปก็เอ้ยไปพัสดุต่อไปกันค่ะ นี่จะเป็นมังงะที่เราสั่งมานะคะก็คือมังงะเรื่อง Blue Period นั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นเล่มที่เจ็ดนะคะจะเป็นเล่มมาล่าสุดเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อปกพิเศษนะคะทุกคนเราคิดว่าแค่ปกธรรมดามันก็ perfect แล้วนะคะมันสวยมากนะคะเออนั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะเราจะไปอ่านนะคะพัสดุต่อไปกันเลยค่ะทุกคนต่อไปจะเป็นพัสดุจากทางสยามอินเตอร์คอมิกส์ล้วนๆแล้วนะคะก็โอเคเดี๋ยวไปเริ่มดูกัน โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพัสดุที่เราสั่งมาจากทางสยามนะคะก็จะเป็นเรื่อง อ่าฮานาโกะคุงยังติดที่นั่นเองนะคะทุกคนก็สีเล่มแบบ สีส้ม orange มาเลยนะครับแล้วก็นี่จะเป็นโปสการ์ดนะคะโปสการ์ดสีมันจะ drop จากตัวเล่มเนาะทุกคน แต่ว่าโปสการ์ดนะคะสวยมากชอบสีมันอ่อนๆออกพาสเทลส้มพาสเทลนะคะทุกคนก็จะเป็นเล่มที่เก้าเนาะโอเคไปต่อไปกัน โอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นมังงะเรื่องดาดาดานนั่นเองนะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากทุกคนดูปก เอ่อสวยโคตรนะคะทุกคน คือเราชอบปกดาดาดานสีมันดูสดใสแบบ colorful โคตรนะคะทุกคนนี่โอ้ <laughs> boxing มาเลยโอเคก็ประมาณนี้คุณดูแบบสันคือแบบ สีแบบ โคตรนีออนนะคะสวยมากชอบชอบชอบความแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทุกคนโปสการ์ดแก เราทันทุกคนทันโปสการ์ดของอนิเมะกีอันนี้โปสตัวนี้จะเป็นโปสอ่าโปสการ์ดทางสยามนะคะแกดูดูน้องน่ารักมากเลย ข้อความแบบ เหมือนเหมือนคนจริงๆอ่ะชอบการลงสีมันสวย อันนี้ก็แบบดู art มากทุกคนนี่ตอนพระเอกแปลงร่าง เนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยคือแบบหล่อเท่เหลทองอ่ะโอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับเรื่องนันดดันอันนี้จะเป็นเรื่องที่สามนะคะโอเคไปต่อกัน โอเคนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นอ่าสั่งทางทางสยามเหมือนกันนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่องมหาเวทผนึกมารนะคะ ทุกคนจะเป็นเล่มที่สิบเก้านะคะ เราชอบปกสิบเล่มสิบเก้ามากทุกคนมันดูแบบ เป็นโทนสีฟ้าแล้วก็พี่คนนี้เด่นมากนะคะ คุณทนายหรือเปล่าใช่นะคะ เล่มที่สิบแปดเอ่อเขาโผล่มานะคะ แล้วแบบ นะคะแบบดูหล่อเท่เหล่ทอมากดูแบบเหมือนตัวบั๊กอะไรอย่างนั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นโปสการ์ดนะคะทุกคนดูเอ่อเกโทกับยูตายูตา นะคะผมแล้วก็มีน้องลิกะด้วยข้างหลังนะคะ สวยมากโปสการ์ดโอเค แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเอ่ยคือเราอะอยากเก็บเรื่องนี้นานมากนะคะ แล้วก็เห็นแบบเล่มสองมันออกพอดีเราก็เลยโอเค ซื้อเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องคำอธิษฐานนะคะ ในวันที่จากลานะคะ ทุกคน อะไรนะหรือว่าชื่ออันนี้อะอะไรฟีเลนเหรอฟีเลนฟีเลนใช่ไหมเออนั่นแหละนะคะ ทุกคนปกมันสวยมากเราชอบมากเลย เราเห็นปกแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากนะคะ ทุกคนดูคนดูดูด้านหลังสิ มันสวยมากเลยอะเออนั่นแหละนะคะเล่มสองเพิ่งออกเนาะมันมีเซตอ่า special ด้วยอ่ะอะไรเซตพิเศษเออแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อที่มันแถม standee นะคะนี่เราซื้อแค่แถมแถมโปสการ์ดทุกคนดูอ๋อ โปสการ์ดสวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปอ่านเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเรื่องนี้แบบเอาแหละ แอล ซี ใหม่อ่าไม่ใช่ แอล ซี ใหม่ อันนี้เป็น แอล ซี นานแล้ว แต่ว่าเราก็มาเก็บนะคะ โอเค แต่ปกมันสวยอะเออ ก็เลยซื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่อไปกันเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น มังงะนะคะกล่องสุดท้ายแล้ว นี่จะเป็นมังงะเรื่องอ่าจิบุนโนฮานาโกะคุงนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเล่มแบบสีแบบ สีม่วงนะคะ เราชอบมากเลยอ่ะ สีมัน colorful โคตร โอ้โห สีม่วง โอ้ สวยมากทุกคน นี่นะคะ จะเป็นน้องโคคุง น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ เราจำชื่อน้องไม่ได้ น้องน่ารักมากนะคะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะมาพร้อมกับโปสการ์ดนะคะ เนี่ยทุกคนดูเห็นไหมโปสการ์ดมันแบบ สีมันจะ drop จากตัวรูปเล่มนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นแบบพาสเทลสวย สวยมากแก โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องคุณรอนมาแล้วนะคะ ทุกคนสืบลับฉบับคาโมโนฮาชิรอนนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มที่สี่นะคะอ๋อลืมบอกนะคะ ทุกคน อ่าฮานาโกะคุงนะคะ เล่มที่สิบแล้วนะคะ ออกเร็วมาก เป็นอ่าลูกรักพี่สยามหนึ่งกุกนะคะ ออกเร็วเกิน เสียค่าส่งไงเออนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นคุณรอนคือหล่อมากนะคะทุกคนนี่นะคะ แล้วก็แถมมากับโปสการ์ดอีกแล้ว แต่ว่าโปสการ์ดอาจจะไม่ได้เหมือนฮานาโกะที่จะอ่าก๊อปปิ้นมาเหมือน เอ่อรูปปก แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบแตกต่างหน่อยนะคะ ทุกคนนี่เก อ่ะสวยมาก ดูดีทุกคน อ้าหล่อหล่อมาก เออนั่นแหละค่ะโอเค ต่อไปนะคะ เรื่องสุดท้ายท้ายสุดนะคะสำหรับวันนี้ก็คือ เรื่องโตเกียวเอเลี่ยนนั่นเองนะคะ ทุกคนก็นะคะก็ดูความหล่อนี่มันคืออะไรกันทุกคนแล้วดูโปสการ์ด อืม โอ้ยอ่าแกเขาหล่อมากเลย แต่เราจำชื่อเขาไม่ได้คือเขาอยู่ในหน่วยเอ่ออะไรนะ อยู่ในหน่วยเอโมทุกคนเราเรียกเราขอเราขออนุญาตเรียกว่าเอโมแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อ่านแล้วก็น่าจะรู้นะคะ หล่อมาก นั่นแหละเราจะไปอ่านแล้วสนุกนะคะทุกคนเรื่องโตเกียวเอเลี่ยนไม่ควรพลาดนะคะโอเค โอเคค่ะทุกคนอ่านอกจากกองมังงะตรงนี้แล้ว มันยังมีมังงะที่เราแกะพัสดุไปก่อนหน้านี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้นะคะ มีแค่สามเล่มเนาะก็จะเป็นนี่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นมังงะก่อนหน้าเนาะคือเราทนไม่ไหวเราก็ต้องแกะมาอ่าน <laughs> คือรอไม่ไหวจริงๆ เรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องไคจู Number Eight นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มที่ห้าแล้วนะคะ ก็ปกนะคะก็คือพี่ นารุมิของเรานั่นเองนะคะหล่อมากหล่อแบบหล่อเท่มากนะคะ ในเรื่องคือเหมือนตัวบั๊กนะคะ คือแบบตอนบู๊นี่แบบสุดยอด อ่ากำลังแบบสนุกนะคะ ก็คือไคจูแบบคือเราอยากให้ออกถี่มากจริงนะไคจูอ่ะคือหนุกโคตรนะคะ ก็ใครยังไม่ได้อ่านเรื่องนี้นะทุกคนห้ามพลาดนะคะ สนุกจริงนะคะแนวแอคชั่นไซไฟแบบอืมเราชอบมากหนุกนะคะ ก็เล่มนี้เนี่ยเราได้โปสการ์ดแถมมาด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ทันรอบที่มันเป็นมีโปสการ์ดของทางอนิเมตเนาะแต่ว่าได้โปสการ์ดของทางสยามมานะคะ เราจะเราจะเอาให้ดูตอนท้าย โอเค โอเค ไปทุกคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องอ่า ผมกับโรโบโกะหุ่น maid พันซ่านะคะ เรื่องนี้เป็น แอล ซี ใหม่ของสยามเหมือนกันนะคะ ก็เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้ทุกคนได้ตามอ่านไหม แต่ว่าเราอะคือตอนแรกไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่พอไปดูรีวิวอะไรเงี้ยหลายคนบอกว่ามันฮา มันตลก เราก็เลยเออซื้อมาแล้วแบบเออตลกจริง <laughs> ทุกคนคือแบบเรื่องนี้แบบฮาเกินคาดนะ ก็เป็นแนวแก๊กเออเป็นการ์ตูนแก๊กตลกตลกเนอะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหลัง แก แกดูน้องโรโบโกะ <laughs> น้องทำอะไรนะคะ ก็คือเรื่องนี้มันจะเล่าเกี่ยวกับแบบเป็นเป็นในยุคที่แบบทุกบ้านอ่ะจะต้องมีหุ่นอะไรนะ order maid ใช่ มันจะเป็นหุ่นแบบ maid สาวน้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนจะต้องมีนะคะ เอาไว้แบบใช้งานอะไรทั่วไปเนาะแต่ว่าน้องบอนโดะคือแบบทางบ้านน้องค่อนข้างที่จะอ่าประหยัดหน่อยเนาะ keep money อะไรอย่างเงี้ยเออน้องก็แบบอยากได้บ้างนะคะ เห็นเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยสั่งมาแต่ว่า ก็ได้เป็นน้องโรโบโกะที่เป็นหุ่นยนต์พันแกร่งนะคะ ทุกคนมาแทนนะคะเนี่ย แข็งแกร่งนะคะ เออ เรื่องนี้ตลกมากนะคะ ทุกคนอ่านแบบคลายเครียดได้เลย อันนี้ไม่ไม่มีเครียดอะไรเลย ไม่มีไม่มีเรื่องราวอะไรที่น่าเครียดนะคะ ตลกนะคะ เราไปหาอ่านกันดูนะคะ ทุกคนแล้วปกเรื่องนี้แบบ แบบล้อหลายเรื่องมากนะคะ <laughs> เราขึ้นมาให้ เออ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องมหาเวทผนึกมารนะคะอันนี้เป็นเล่มที่สิบแปดนะคะ เราไม่ได้ซื้อเล่มที่มันเป็นนะ special set ที่แถมอะไรนะ ปฏิทินอะคริลิกอะเออ นั่นแหละ เราไม่ไหวนะคะ ทุกคน ราคามันแรงไป อ่า เราก็เลยซื้อแค่แถมโปสการ์ดมาเนาะ เออ นะคะ ก็กำลังอยู่ใน อ่าจรดลล้างบางนะคะ ตอนนี้เราอ่านถึงแค่เล่มสิบแปดเนาะสำหรับมหาเวทเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านเล่มสิบเก้านะคะกำลังสนุก ค่ะทุกคน แล้วก็สองเล่มนี้ก็มีโปสการ์ดนะ เดี๋ยวเราเอาให้ดู โอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บโปสการ์ดกันนะคะ มา เราจะมาแยกโปสการ์ดกันก่อนนะ นี่นี่มาโกพี่เลียลอง อืมฮาโกนี่ พี่เล่น ปึ๊บ นี่นะคะทุกคนเรามีอุปกรณ์สำหรับเออไม่ได้อุปกรณ์ <laughs> มีแฟ้มสำหรับเก็บโปสการ์ดแล้วนะคะ ก็คือจริงจังไหมถามไหมเรียกจริงจังนะคะ อุ้ยนะคะ ก็นั่นแหละก็คือแบบตอนแรกก็กลับแบบเออ ก็เฉยๆกับโปสการ์ดแหละ แต่ดูทุกคนดู เฉยๆเฉยๆนะ นี่ทุกคน เฉยๆจริงๆ ก็นั่นแหละ เก็บมันทุกเรื่องนะคะทุกคน เออ นั่นแหละประมาณนี้นะคะ เราก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราแปะพิกัดแฟ้มโปสการ์ดไว้ให้นะคะ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เป็นแฟ้มมูจิเนาะ อืม แต่เราจะมาใส่กันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละหน้าให้ทุกคนดูนะคะ ก็แบบเออเป็นแฟ้มเก็บโปสการ์ดของเราไปโดยปริยายนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นอ่าโปสการ์ดจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้จะเป็นคุณเนกาซาวะแถมมาให้เราเนาะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้จะเป็นที่คั่นหนังสือเรื่อง Kingdom นะคะ ที่เรารีวิวไปในคลิปไหนก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนที่เราได้แถมมา แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าโปสการ์ดวันพีซนะคะเราได้เราแถมได้แถมมาจากอะไรขนมอะไรสักอย่างไอห่อแดงๆอะทุกคนนั่นแหละนะคะเราขึ้นไว้ให้เนาะเออนั่นแหละนะคะก็เป็นลายอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าสวยดีแล้วก็เลยเก็บไว้นะคะก็อันนี้จะเป็นมหาเวทผนึกมารนะคะเป็นโปสการ์ดนะที่แถมมาอ่าสองอันนะคะ นี่จะเป็นไฮบาระกับนานามินทุกคน โจ เกโท อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดไคจูนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ หัวหน้าหน่วยนะคะความหล่อเท่เนาะ แล้วก็อันนี้นี่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นโปสการ์ดที่เราได้แถมมาจากอ่าไคจูเล่มที่ห้านะคะ จะเป็น พี่อ่ารุ่นพี่นานารุมิ แล้วก็จะเป็นคุณคาฟกาเนาะแล้วก็จะเป็นน้องน้องชื่ออะไรนะคิคิรุคุคิอะไรสักอย่างคุคิคืออะไรวะนั่นแหละนะคะทุกคนน้องแบบเหมือนตัวบั๊กเนาะเออตัวบั๊กทั้งสองตัวมาอยู่รวมกันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนนั่นแหละ หล่อหล่อมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นโปสการ์ดฮานาโกะคุงนะคะทุกคนนี่ ฮานาโกะคุงก็แบบโปสการ์ดน่ารักมากทุกคนนี่นี่นี่เป็นเล่มที่แปดเราชอบมากเลยอันนี้จะเป็นโปสการ์ดดันดันนะคะทุกคนเล่มแรกเนาะแล้วก็จะเป็นเล่มสองเห็นไหมเราบอกแล้วมันต่อกันมันต่อกันนะน่ารักแล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นโปสการ์ดคุณรอนนะคะคุณรอนรูปนี้สวยมากอะหล่อมากเออ แล้วก็อันนี้จะเป็นล่าสุดเนาะนี่ นะคะโอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นโปสการ์ดมหาเวทผนึกมารนะคะเล่มที่สิบแปดนะคะที่เราบอกไป อ่ะก็จะเหมือนตัวหน้าปกเลยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นเล่มล่าสุดนะคะทุกคนหล่อมากเลย คือเราใช้คำว่าหล่อในคลิปนี้ก็คือเยอะมากนะคะโอเคแล้วก็จะเป็นอ่าน้องโชใช่ไหมชื่อโชใช่ไหมเราจำไม่ผิดเออนั่นแหละนะคะแล้วก็จะเป็น พี่คนนี้นะคะคืออยู่ในเอ่อในเอ่อหน่วยไอ หน่วยเอโมนะคะทุกคนหล่อมากเราจะไปอ่านนะคะโอเคแล้วก็จะเป็นฮานาโกะคุงโปสการ์ดนะคะก็แบบอือหือโปสการ์ดฮานาโกะคุงก็ ดูดีทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะเราชอบมากเลยอ่ะ ชอบมาก ดูดิทุกคนมัน colorful มากสวยสวยสวย แล้วก็อันนี้จะเป็นโปสการ์ดดันดันนะครับอือหือ นี่ คือเราชอบอันเนี้ยมันดูแบบอ่าสวยมากดีนะที่ทันดีนะที่กดทันด้วยนะนั่นแหละทุกคนแล้วก็จะเป็นฟรีแลนซ์เนาะ ก็สวยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าโรโบโกะนะคะทุกคนหุ่นยนต์ที่เราบอกความแข็งแกร่งนี่มันคืออะไรกัน ตลกมากเรื่องนี้ไปหาอ่านกันทุกคนสนุกโอเค ทุกคนนี่ก็จะเป็นอ่าความแบบ มีความเก็บโปสการ์ดอะไรอย่างนี้กรุบกรุบนะคะทุกคนก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนเราซื้อมาเพราะว่าอ่าคือตอนแรกอะเราเก็บในถุงซิปล็อกแล้วมันเป็นรอยเว้ยเรากลัวมันมันไม่ได้เรากลัวมันเป็นแล้วเราก็เลยแบบเออต้องหาอะไรมาใส่แล้วเพราะว่าทุกคนดูมันเยอะเด้อนี่ <laughs> มันเยอะเด้อ มันเยอะเด้อเราใส่แบบสองนะคะใส่เนี่ยสองสองแผ่นนะคะในอ่า ในไส้เดียวเขาเรียกไส้ไหมเขาเรียกไส้แฟ้มอะเอออันเดียวนะคะนั่นแหละ หนาเด้อนี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับแฟ้มอือฮึ ก็นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะ everything is on my table ก็คือมังงะทั้งหมดของเรานะคะ ในเดือน เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราจะเขียนว่าเป็น unbox กับมังงะ haul กันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครอยากให้รีวิวเรื่องไหน เอ่อ ทักได้นะคะ เอ้ยแบบว่าบอกได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เราอยากรีวิวมังงะอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมีรีวิวมังงะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัดนะคะ ทุกคน ขอเรียบเรียงคำพูดก่อนเนาะ เราจะลงคลิปรีวิวให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับมังงะนะคะ อาจจะไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเราสั่งมาทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยพัสดุมันก็เลยเยอะหน่อยเนาะโอเคทุกคนค่ะ ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะคะ ก็ไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้คลิปประมาณ สามสิบ กว่านาทีแล้วนะคะ แล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย